สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดสำคัญจากคำเทศนาของศาสนาจารย์ดรสุรศักดิ์สิทธนานันท์ในหัวข้อระวังจิตใจค่ะ ซึ่งท่านอ้างอิงจากพระธรรมสุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 23
ครับผม
คำเทศนานี้ชวนให้เรามองลึกลงไปข้างในตัวเองนะคะ คือท่านเน้นเลยว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงในชีวิตเราเนี่ยมันต้องเริ่มที่จิตใจ
ครับ
ทำไมจุดนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น แล้วเราจะดูแลรักษามันยังไงดีคะ ลองมาคุยประเด็นหลักๆ จากคำเทศนานี้กันค่ะ
ได้เลยครับ คือหัวใจสำคัญเนี่ยมาจากสุภาษิต 4 ข้อ 23 จริง ๆ ครับ ที่บอกว่าจงระแวดระวังใจของเจ้ายิ่งกว่าสิ่งอื่นใด เพราะทุกสิ่งที่เจ้าทำออกมาจากใจ
ค่ะ
ในคำเทศนาเนี้ยท่านเปรียบเทียบได้น่าสนใจมากครับว่า ใจเราเหมือนเป็นศูนย์บัญชาการ หรือไม่ก็เหมือนแหล่งต้นน้ำเลย
อ๋อค่ะ แหล่งน้ำ
ใช่ครับ ถ้าศูนย์กลางโดนยึด หรือแหล่งน้ำมันปนเปื้อนขึ้นมาเนี่ย ทุกอย่างในชีวิตมันก็จะรวนไปหมดเลย การพยายามเปลี่ยนแค่ภายนอก แบบบังคับตัวเอง หรือเรียนรู้เยอะ
อืม
เปลี่ยนท่อประปาทั้งบ้าน น้ำที่ออกมามันก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดี
ภาพเปรียบเทียบเรื่องแหล่งน้ำนี่ชัดเจนมากเลยค่ะ มันทำให้เห็นภาพเลยว่า แก้ที่ปลายเหตุมันไม่พอจริง ๆ แล้วในคำเทศนานี้ ท่านแนะนำแนวทางปฏิบัติเลยไหมคะว่าจะระแวดระวังใจยังไงได้บ้าง
มีครับ ท่านให้แนวทางไว้ 4 ประการหลักๆ เลยครับ ข้อแรกคือ รักษาใจให้เต็มล้น
รักษาใจให้เต็มล้น
ครับ อันนี้ไม่ใช่แค่พยายามทำตัวให้ดูมีความสุข หรือแบบมองโลกในแง่ดีผิวเผินนะครับ
ค่ะ
แต่หมายถึงการที่ใจเราอะครับ มันเต็มเปี่ยมไปด้วยสิ่งดีจากสวรรค์จริง ๆ เช่น ความรัก ความชื่นชมยินดี สันติสุข
อืม
ซึ่งท่านชี้ว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ได้มาจากการฝึกฝนด้วยตัวเอง หรือการแสดงออกภายนอกนะ
ค่ะ
แต่มันเป็นผลจากการที่เรามีความสัมพันธ์ที่แนบสนิทกับพระเยซู ผ่านการอธิษฐาน การใคร่ครวญพระคำอย่างในยอห์น 15.4 บอกไว้ พอใจมันเต็มล้นจากข้างในจริง ๆ เนี่ย มันจะมีพลังที่ส่งผลต่อชีวิตเราแล้วก็คนรอบข้างได้จริง ๆ ไม่ใช่แค่ภาพลักษณ์
การที่ท่านเน้นว่าไม่ใช่การแสดงนี่น่าคิดนะคะ แสดงว่ามันมีความเป็นไปได้ที่เราจะหลอกตัวเองว่าเต็มแล้ว แต่จริงๆ ข้างในอาจจะยังว่างเปล่าอยู่ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับคำเทศนาเน้นตรงนี้ว่าความต่างมันอยู่ที่แหล่งที่มา ถ้ามาจากความพยายามของเราเอง มันก็มีขีดจำกัด แล้วก็อาจจะผิวเผิน
ค่ะ
แต่ถ้ามาจากความสัมพันธ์กับพระเจ้าโดยตรง มันจะมีพลังที่แท้จริงในการเปลี่ยนแปลงชีวิต แล้วก็สร้างผลกระทบได้จริง ๆ ครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
ประการที่ 2 ที่ท่านแนะนำก็คือ รักษาใจให้สะอาดครับ
รอใจให้สะอาด
ครับ ตรงนี้ท่านอ้างอิงเยเรมี 17.9 ที่บอกว่าจิตใจมนุษย์เราเนี่ยมันเสื่อมทราม แล้วก็ล่อลวงตัวเองได้เก่งมาก
อืม ใช่ค่ะ
การชำระให้สะอาดเนี่ยจึงไม่ใช่สิ่งที่เราทำเองได้ครับ แต่ต้องพึ่งพาพระเจ้าต้องทูลขอต่อพระองค์ เหมือนที่ดาวิดอธิษฐานในสดุดี 51 ข้อ 10 นะครับ ขอให้พระเจ้าสร้างใจที่สะอาดภายใน
ค่ะ สดุดี 51
ใช่ครับ ซึ่งการชำระนี้มันเชื่อมโยงกับการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจใหม่ ตามที่โรม 12.2 บอกไว้
โรม 2.2
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงจิตใจอันนี้ก็เป็นผลมาจากการที่เราถวายตัวแด่พระเจ้าก่อน ตามโรม 12:1 ครับ
อ๋อค่ะ เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะ จากการถวายตัวโรม 12:1 ไปสู่การเปลี่ยนแปลงจิตใจโรม 12:2 แล้วก็การขอใจที่สะอาดสดุดี 5:1 แล้วอะไรเป็นแรงผลักดันให้เราอยากถวายตัวอย่างจริงใจขนาดนั้นล่ะคะ ตามที่คำเทศนานี้อธิบายไว้
คำเทศนานี้ชี้ไปที่จุดสำคัญเลยครับ คือการซาบซึ้งและรับเอาความรักอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ที่เราเห็นได้ชัดที่สุดผ่านทางกางเขน
ค่ะ กางเขน
ครับพอเรารับความรักนั้นเข้ามาในใจจนมันเต็มล้นแล้วเนี่ย มันจะทำให้เราสำนึกในพระคุณ แล้วก็เกิดความปรารถนาที่จะตอบสนองด้วยการมอบถวายชีวิตเราแด่พระองค์จริงๆ
อืม
มันไม่ใช่การบังคับใจทำนะครับ แต่เป็นการตอบสนองด้วยความรักด้วยความเต็มใจ ซึ่งสิ่งนี้แหละครับที่นำไปสู่การชำระและการเปลี่ยนแปลงจากข้างในจริง ๆ
เข้าใจชัดเจนเลยค่ะ เหมือนกับว่าพอเรารับความรักพระเจ้าเข้ามาเต็มที่แล้ว มันก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราอยากเปลี่ยนแปลง อยากรักษาใจให้สะอาดจริง ๆ ต่อเนื่องไปที่ประการที่ 3 เลยค่ะ
ครับ ประการที่ 3 คือรักษาใจให้สงบ
ใจสงบ
ครับ สุภาษิต 14:30 บอกว่า ใจสงบเนี่ยให้ชีวิตกับร่างกาย และก็ 1 เปโตร 3.4 ก็บอกว่า จิตใจที่สงบและอ่อนสุภาพนั้น ล้ำค่ามากในสายพระเนตรพระเจ้า
ค่ะ
คำเทศนานี้จะเน้นตามอิสยาห์ 30.15 ครับ ที่ว่าในการกลับและพักสงบ ในการสงบและการวางใจจะเป็นกำลังของเรา
อืม ค่ะ
ท่านแนะนำว่าโดยเฉพาะเวลาเจอปัญหาหรือเจอเรื่องวุ่นวาย สิ่งแรกที่คนทำเลยคือ นิ่งก่อน สงบใจ และก็ทูลขอสติปัญญา การนำทางจากพระเจ้า ก่อนที่จะรีบร้อนลงมือทำอะไรไป
ในโลกที่ทุกอย่างมันเร็วไปหมดเลยนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความกดดัน การฝึกใจให้สงบแล้วก็วางใจในพระเจ้าก่อนลงมือนี่ท้าทายมาก แต่ก็ดูเป็นกุญแจสำคัญจริง ๆ ค่ะ ท่านมีคำแนะนำเพิ่มไหมคะว่า จะฝึกความสงบนี้ได้ยังไง ท่ามกลางความวุ่นวายรอบตัวเรา
ท่านเน้นที่การฝึกวางใจครับ คือฝึกเชื่อมั่นว่าพระเจ้าทรงควบคุมอยู่ และก็มีแผนการที่ดีเสมอ แม้ในสถานการณ์ที่มันดูแย่มาก
ค่ะ การวางใจ
ๆ คิด หยุดกังวล แล้วหันไปหาพระเจ้าด้วยการอธิษฐานก่อนเลย เป็นการปฏิบัติที่ต้องทำซ้ำๆครับ จนมันกลายเป็นนิสัย
ค่ะ ต้องฝึกฝน
ใช่ครับ และประการสุดท้ายประการที่ 4 คือรักษาใจไว้สำหรับพระเยซูแต่เพียงผู้เดียว
โห ประเด็นนี้เข้มข้นเลยนะคะ
ครับ อันนี้เป็นประเด็นที่ท่านเน้นมาก คือการไม่เป็นคนสองใจอย่างที่ยากอบ 4.8 เตือน หรือการรักโลกควบคู่ไปกับการรักพระเจ้า แบบที่ 1 ยอห์น 2.15 บอก
ค่ะ
ท่านอ้างถึงพระบัญญัติข้อแรกเลย ที่ห้ามมีพระเจ้าอื่นใด อพยพ 20.3 แล้วก็ยกตัวอย่างกษัตริย์โซโลมอน
อ๋อ โซโลมอน
ครับ ที่แม้จะนมัสการพระเจ้า แต่ก็ยังไปสร้างที่สูงให้พระอื่นๆด้วย ซึ่งสิ่งนี้ทำให้พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างมาก
ประเด็นเรื่องแต่เพียงผู้เดียวนี่ไม่ใช่แค่ให้พระเยซูเป็นอันดับหนึ่ง แต่ต้องเป็นศูนย์กลางเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับคำเทศนาเน้นย้ำจุดนี้เลย คือไม่ใช่แค่การจัดลำดับความสำคัญว่าพระเยซูสำคัญที่สุดนะ
ค่ะ
แต่หมายถึงการที่พระองค์ทรงเป็นศูนย์กลางเป็นทุกสิ่งทุกอย่างในใจเรา จนสิ่งอื่นๆ กลายเป็นเรื่องเล็กน้อยไปเลยเมื่อเทียบกับพระองค์ นี่แหละครับคือการรักษาใจไว้เพื่อพระองค์อย่างแท้จริง
ฟังทั้งหมดแล้ว แกนหลักของคำเทศนานี้ ก็ดูเหมือนจะวนกลับมาที่เรื่องความสัมพันธ์ส่วนตัวที่ลึกซึ้งกับพระเจ้าจริง ๆ นะคะ ไม่ใช่เรื่องของกฎเกณฑ์ หรือความพยายามทำดีภายนอก แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดจากข้างในเลย
ถูกต้องที่สุดครับ สรุปได้ว่าหัวใจสำคัญคือการเปลี่ยนแปลงภายใน ที่เกิดจากความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระเจ้า เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงทำในเราผ่านทางพระวิญญาณบริสุทธิ์
ค่ะ
เมื่อเราเปิดใจรับความรักของพระองค์ ถวายตัว และก็ให้พระองค์เข้ามาเปลี่ยนแปลงเราจากศูนย์กลางก็คือที่จิตใจของเรานี่เองครับ
สรุปได้ว่าจากการที่เราได้เจาะลึกคำเทศนาเรื่องระวังจิตใจนี้ ข้อคิดสำคัญก็คือ การดูแลรักษาใจเป็นเรื่องสำคัญที่สุดจริง ๆ ค่ะ เพราะเป็นบ่อเกิดของทุกสิ่งในชีวิตเราเลย
ครับผม
และแนวทางที่คำเทศนาชี้แนะ ทั้งการรักษาใจให้เต็มล้น สะอาด สงบ แล้วก็มอบไว้แด่พระเจ้าแต่เพียงผู้เดียว ทั้งหมดนี้ก็หยั่งรากอยู่ในความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดและจริงใจกับพระองค์นั่นเอง
ใช่เลยครับ และอาจจะมีคำถามชวนคิดที่เราจะนำไปไตร่ตรองต่อได้นะครับ หลังจากฟังแนวคิดจากคำเทศนานี้แล้ว
ค่ะ
คือลองสำรวจใจตัวเองดูอย่างซื่อสัตย์จริง ๆ ครับว่า ณตอนนี้เลยเนี่ย อะไรคือสิ่งที่กำลังเติมเต็ม หรือครอบครองพื้นที่ในใจเราอยู่จริง ๆ กันแน่
อืม
แล้วสิ่งนั้นมันสอดคล้องกับคุณค่าจากสวรรค์ที่คำเทศนานี้ชี้แนะ หรือว่าเป็นแค่คุณค่าแบบชั่วคราวของโลกนี้มากกว่า
เป็นคำถามที่ต้องกลับไปสำรวจใจตัวเองอย่างจริงจังเลยค่ะ ขอบคุณมาก ๆสำหรับการเจาะลึกคำเทศนาที่ให้ข้อคิดดี ๆ มากมายในวันนี้ค่ะ
ยินดีครับ